สำหรับโครงการอุปสมบทศาสนทายาทเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวครั้งที่2นะครับซึ่งจัดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งจะมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่วัดเจ็ดยอดพระรามหลวงโดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อราชคุณพระเทพปริยัติเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าอาวาสวัดเจ็ดยอดเป็นประธานฝ่ายบรรพชิตและท่านให้การดูแลเป็นอย่างดีและใส่ใจเป็นอย่างดีกับโครงการนี้ซึ่งโครงการนี้นะครับก็จะเป็นโครงการที่จะมุ่งหวังให้ กุลบุตรนะครับสุภาพบุรุษทั่วประเทศและก็ชาวล้านนาเชียงใหม่ได้ที่มีความศรัทธาในบวรพุทธศาสนาเข้ามาอุปสมบทเป็นพระภิกษุในบวรพุทธศาสนาซึ่งในการนี้นะครับเราจะจัดขึ้นในช่วงเวลาตั้งแต่วันที่ 11 ธันวาคมเป็นต้นไปนะครับและพิธีใหญ่ๆสำคัญซึ่งจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่วันจันทร์ที่ 14 ธันวาคมนะครับในช่วงบ่ายเราจะมีพิธีขอขมาผู้ปกครองหรือว่าบิดามารดาของผู้เข้าอุปสมบทนะครับและมีพิธีปลงผมแล้วก็มอบผ้าไตรนะครับและในส่วนที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องชาวล้านนาเชียงใหม่เป็นอย่างยิ่งแล้วก็เป็นการอนุรักษ์สืบสานประเพณีวัฒนธรรมล้านนานั่นก็คือวันอังคารที่ 15 ธันวาคมนะครับในช่วงบ่ายบริเวณอนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะครับเราจะมีพิธีบวงสรวงเพื่อบอกกล่าวดวงพระวิญญาณของบุรพกษัตริยาธิราชเจ้าที่ปกครองพื้นแผ่นดินล้านนานะครับและวีรชนผู้กล้าต่างๆนะครับและหลังจากบวงสรวงในเวลาบ่ายโมงไปที่เรียบร้อยครับท่านทุกท่านครับในช่วงเวลาบ่ายสองนะครับเราจะเข้าสู่พิธีแห่ลูกแก้วนะครับทางเหนือเรียกว่าแห่ลูกแก้วหรือว่าแห่พระนาคนะครับจากอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ นะครับเราจะมุ่งหน้าสู่วัดพระสิงห์กลางเมืองเชียงใหม่เพื่อให้พระนาคหรือว่าลูกแก้วทั้งหมดที่จะเข้ารับการอุปสมบทในวันต่อไปนั้นเข้านมัสการพระพุทธสิหิงค์ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดเชียงใหม่และหลังจากนั้นครับเราจะให้พระนาคทั้งหมดขึ้นรถยนต์นะครับเพื่อที่จะมาตั้งขบวนต่อที่บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าเมย่าหรือที่เราเรียกว่าถนนสายวัฒนธรรมเพื่อตั้งขบวนแห่แบบล้านนาอันประกอบไปด้วยเครื่องพิธีกรรมล้านนาต่างๆนะครับขบวนช่างฟ้อนนะครับขบวนหมากซุมหมากเบงอันเป็นเครื่องสักการะของล้านนาด้วยนะครับซึ่งรับรองว่าความอลังการล้านนาในครั้งนี้จะผสมผสานให้ลงตัวกับความสำคัญในทางพุทธศาสนา
ก่อนที่จะซ้อจะก็ยอมือนบก่อนที่เคารพกับพี่น้องตั้งหลาย
ขอเชิญชวนและก็เรียนเชิญนะผู้มีจิตศรัทธากุลบุตรนะครับ ท่านสุภาพบุรุษท่านไหนที่ประสงค์อยากจะอุปสมบทหรือบรรพชาเป็นสามเณร อุปสมบทเป็นพระสงฆ์ในบวรพุทธศาสนา ท่านก็สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ได้ โดยที่ท่านสามารถติดต่อนะครับ เข้าสมัครได้ที่ไม่ว่าจะเป็นวัดเจ็ดยอดพระอารามหลวง หรือทางเพจประชาสัมพันธ์ต่างๆ ของโครงการด้วยนะครับ และในที่นี้ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมในพิธีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแห่ลูกแก้วในวันที่ 15 ธันวาคม 2563 นี้ ตั้งแต่ลานอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ ไปจนถึงวัดพระสิงห์ แล้วก็ลานหน้าห้างเมย่า เข้ามาจนถึงวัดเจ็ดยอดพระอารามหลวง ซึ่งวิธีการนี้ก็อยากจะเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันในครั้งนี้ด้วยนะครับ